แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ใครที่ใช้ True Money Mastercard นะครับ ให้สังเกตนะที่เราเปิดใช้อะมันจะมี 2 บัตร 3 บัตรอะไรเนี่ย ให้ใช้แค่บัตรนี้นะครับ บัตรนี้จะใช้ได้แน่นอน กดเข้าไปนะครับ ตรงนี้ นี่ครับ บัตรที่ใช้ได้คือบัตรหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับ มันจะเขียนว่า SME Card มันจะไม่ใช่บัตรนี้นะ Virtual Card อันนี้มันจะผูกไปแล้วมันตัดไม่ค่อยได้นะครับ ให้เราใช้บัตรนี้นะครับ SME Card หรือที่มันเขียนว่าฟรีค่าธรรมเนียมและรับเงินคืน 3%เนี่ยไอ้สีเข้มๆส้มๆเนี่ยไม่ใช่บัตรนี้นะครับบัตรนี้มันจะไปตัดไม่ค่อยได้นะใน Gemini ให้เราใช้บัตรนี้ไปผูก API Key นะครับเผื่อใครแบบว่าทำไมทำแล้ว OTP ไม่เห็นขึ้นไม่เห็นถามไม่อะไรเลยทำไมผูกไม่ได้อะไรต่างๆนะครับ True Money Wallet ให้ใช้บัตรนี้เท่านั้นนะครับ SME Card ก็ลองเปิดแล้วก็ไปกรอกไปใช้ดู แล้วก็ตัดเงินตามที่สอนเลยนะครับ
โอเคครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวคลิปนี้พามาดูนะครับการผูก API Key สำหรับตัวนี้นะ Gemini ก็คือ Google AI Studio นะครับ ใครที่ต้องการผูกบัตรนะครับ เพื่อให้มันเป็น Unlimited นะครับ ก็มันตกวันละไม่ถึง 1 บาทนะ ก็ใช้ไปเถอะ อันนี้แต่ขั้นต่ำมันเติม 400 บาทนะครับ ของ Gemini ต้องเติมเงินเข้าไปในบัตร True Wallet เดี๋ยวก็อย่างเช่น บัตรที่แนะนำไปต้นคลิปนะครับ ก็ใช้บัตรนั้นได้เลย แล้วก็เอามาผูกนะครับอ่ะแต่มาดูวิธีการผูกกันนะครับ ก็กดไปที่ Google AI Studio เนี่ยครับ ปิดบอทไปก่อนก็ได้ โอเค แล้วเราก็เข้าเนี่ยครับคัดลอกลิงก์อะครับ ต้องแนะนำว่าให้เราใช้เป็นไอตัวเนี้ยเมลที่เราจะใช้ Google AI Studio เนี่ยเมลเนี้ยครับ เห็นไหมสังเกตเมลเนี่ย เราต้องสวิตช์เป็น Account อื่นที่เป็นเมลทำงานเราปกตินะครับ ห้ามใช้เมลที่มันเป็นเมล Ultra ที่ซื้อมานะครับ ให้ใช้เป็นเมลหลักของเราเองนะครับ เพราะว่าการผูกบัตรอะเมลถ้าเป็นไม่ใช่เมลเราอะมันจะไม่ปลอดภัยนะครับ ให้ผูกบัตรที่เป็นเมลเรานะครับ ก็คือ Google AI Studio เนี้ยให้ล็อกอินผ่านเมลหลักปกติเราได้เลย ใครก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับว่าไอ้มันจะไปใช้กับบอตได้หรือเปล่า ก็คือ API Key นะครับ การทำงานของมันคือเราแค่ Copy โค้ดมันอะ API Key มันอะสามารถไปใช้ได้ทุกบอตเลยครับ บอตจะเชื่อมกับ Ultra ไหนก็ใช้ได้เหมือนกันหมดนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าเมลไม่เหมือนกันเราจะเชื่อมกันได้ไหมใช้ได้ API Key สามารถเอาไปใช้ได้ทุกบอตเลย ที่มันสามารถเรียกใช้ Gemini ได้นะครับ ก็เอาไปใช้บอตเราได้ ถึงบอตเราจะใช้ Ultra อื่นในการ gen คลิปใช้ได้เหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันมีหน้าที่แค่สร้างสคริปต์พูดนะครับ บทพูดแล้วก็สร้างแคปชั่น สร้างแฮชแท็กเฉยๆเป็นมันสมองของบอตเฉยๆนะครับ โอเค ใครที่เข้ามาหน้านี้แล้วยังไม่มีตรงเนี้ย ไม่มีบรรทัดเนี้ยครับ ของเมลหลักเมลตัวเอง ใครยังไม่เคยสร้างก็กดสร้างขึ้นมาก่อนครับ Create API key ขึ้นมาก่อน แล้วก็ตรงนี้ครับสร้างเป็น Create Project ขึ้นมาใหม่เลยนะครับ กด Create Project พอกด Create Project ตั้งชื่อโปรเจกต์ไปได้เลยอย่างเช่นนะครับ PD Auto จะได้จำได้นะครับว่าคีย์นี้เราใช้อยู่ที่บอท PD Auto Flow ใส่เลข1ไว้ก็ได้ครับเผื่อเรามีครั้งที่2จะได้จำได้นะครับ จริงๆอันไหนไม่ใช้แล้วเราลืมเราก็ลบทิ้งไปได้เลยครับสร้างขึ้นมาใหม่โดยใช้โปรเจกต์เดิมนะครับเนี่ยมันจะพอโปรเจกต์เรามันมีแล้วปุ๊บมันจะขึ้นตรงนี้เห็นไหมครับเราก็ใช้โปรเจกต์เนี้ยครับในการสร้างหรือเราจะใช้โปรเจกต์ที่ Gemini มันมีอยู่แล้วก็ได้เนี่ย Default Gemini Project เนี่ยครับเราใช้โปรเจกต์นี้ก็ได้กรณีที่เราไม่อยากสร้างโปรเจกต์แยกขึ้นมาแล้วทีนี้เราก็มาตั้งชื่อคีย์เนี้ยให้เราจำได้นะครับอย่างเช่น PD Auto Flow เนี่ยถ้าเราใช้โปรเจกต์ของ Gemini เองก็ให้ตั้งชื่อประมาณนี้ก็ได้ครับเพราะว่าถ้าใครไม่อยากตั้ง PD Auto Flow แยกนะครับสร้างเสร็จแล้วก็กดคีย์ได้เลย นะครับพอสร้างเสร็จแล้วนะครับแล้วคุณก็จะได้บรรทัดนี้ขึ้นมาเห็นไหมครับมันก็ยังขึ้นเป็น Setup Billing อยู่เป็น Free Tier ดังนั้น 1 วันเราจะใช้ได้น้อยมากแค่ฟรีเฉยๆก็เลยให้เราจำเป็นต้องไปผูกบัตรอย่างเช่นถ้าเราเตรียมบัตรไว้แล้วเนาะเติมเงินเข้า True Wallet ไว้แล้วตามต้นคลิปที่เลือกบัตรที่ผมบอกให้เลือกบัตรนั้นนะครับถ้าเติมไว้สัก420 บาทก็ได้ครับเผื่อค่าธรรมเนียมเติมไว้แล้วเราก็มาผูกบัตรกันทีนี้มาก็เราใช้เป็นเนี่ยเราสังเกตนะครับชื่อโปรเจกต์ตรงเนี้ยกับบัตรที่เราผูกจะต้องตรงกันเดี๋ยวผมพาไปดูนะเนี่ยชื่อเพราะสมมุติเราใช้ default Gemini Project ก็ต้องเป็นชื่อ default Gemini Project นะครับให้เรากด Set up Billing เข้าไปหรือปุ่มนี้ก็ได้ครับ View Billing หรือ Set up Billing ก็ได้กดเข้าไปเลย มันจะพาไปเราไปที่ Console Cloud นะครับแต่ถ้าใครกดตรงปุ่มนี้ปุ่ม View Billing เนี่ยมันจะพามาหน้านี้ใช่ไหมครับให้กด Set up Billing ซ้ำอีกทีหนึ่งใครจะกดตรงไหนก็ได้สุดท้ายแล้วมันจะพามาหน้านี้ ให้เราก็กรอก password ไปนะครับหลังจากเรากรอกนะครับ password เข้าไป มันก็จะพาเรามาหน้าที่ Console Cloud นะครับส่วนใครที่ไม่ได้กรอก password ไม่ได้อะไรก็ไม่ต้อง กรอกก็มันก็จะพามาหน้านี้ครับเป็นหน้าที่เราจะต้องผูกบัตรนะครับยืนยันตัวตนก็แค่ใส่ประเทศไทยติ๊กนี่ครับหรือจะไม่ติ๊กก็ได้เนี่ยถ้าไม่อยากอัปเดตก็ agree เข้าไป มันจะมีเครดิตฟรีอะไรให้มันเนี่ยแต่ไอ้เครดิตฟรีนี่ไม่ใช้ไม่ได้หรอกในการเรียก API key นะครับส่วนใหญ่มันจะให้ใช้อยู่บนอันนี้ Google Cloud ของมันเราไม่ต้องสนใจเครดิตฟรีมันนะครับก็ปล่อยไปแล้วก็เรานี่ก็ใส่พวกที่อยู่นะครับ แล้วก็ชื่อของเราตรงนี้นะครับตรงนี้สำคัญมากให้เราเลือกให้ถูกต้องนะครับตรงนี้เนี่ย ถ้าเราไม่ใช่ Business ให้เราเลือก Personal ตรงนี้นะครับเลือกอันล่างนะ นี่ Individual เนี่ยตรงนี้ครับเพื่อที่เราจะใช้เป็นส่วนตัวส่วนบุคคลนะครับถ้าเราเลือกกรอกอันเนี้ย เนี่ยมีคนกรอกผิดนะครับเลือกอันนี้แล้วกรอกเป็นชื่อตัวเองตรงนี้ตรงนี้อะไรเงี้ยชื่ออันนี้มันเป็นของบริษัทนะครับให้เรากรอกอันล่างแบบนี้นะก็ใส่ชื่อเรานามสกุลเราไปแล้วก็ใส่อะไรเงี้ยที่อยู่ ตามในประเทศไทยเราเลยใส่ไปได้เลยก็กด save ไปนะครับ พอกด save เสร็จแล้วอ่ะมันจะได้ช่องนี้มา1ช่องช่องที่2ให้กดผูกบัตรครับให้เรากรอกบัตรเข้าไปเนี่ยแค่นั้นเลย ก็กดตอนที่เรากดกรอกบัตรก็เลือก debit card อะไรปกติอะครับ แล้วก็เอาบัตร True Money ไอ้ตรงเลขบัตรนั้นครับ กดดูเลข เอาเลขมากรอกต่างๆนะครับ เลข CC เลขวันหมดอายุ เลข CCV อะไรต่างๆ กรอกเสร็จแล้วก็บันทึกเข้าไป พอหลังจากอันนี้ผมจะไม่ทำให้ดูแล้วกัน เพราะว่ามันก็น่าจะกรอกกันไม่ยากอะกรอกตามบัตรไปได้เลย แล้วก็กดบันทึกไปเรียบร้อยแล้วครับ ทีนี้หลังจากที่เรากรอกเสร็จแล้วอะหลังจากที่เรากรอกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ไปทำขั้นตอนต่อไปได้เลย คือการเติมเงินนะครับ ก็ให้กะก่อนที่เราจะเติมเงินเรากลับมาที่หน้าหลักของเราก่อนก็ได้หน้านี้นะครับ แล้วก็ดูว่ามันขึ้น activate ตรงเนี้ยจาก setup billing เปลี่ยนเป็น activate หรือยัง ถ้าเปลี่ยนเป็น activate แล้วก็ไม่ต้องตกใจนะครับ ก็ไม่ต้องอย่าเพิ่งเอาไปใช้นะ <laughs> อย่าเพิ่งคิดว่ามัน unlimited แล้วนะครับ เรายังไม่ได้เติมตังค์เข้าไปนะ เพราะเราต้องเติมตังค์เข้าโปรเจกต์นี้ก่อนนะครับ แล้วก็ไปดูขั้นตอนการเติมเงินได้เลยครับ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยว EP นี้นะครับจะมาสอนการเติมเงินเข้า API ของ Gemini นะครับ ก็คลิปที่แล้วที่สอนเข้ามาเชื่อมตัว Gemini เนาะเข้าไปผูกบัตร ถ้าใครผูกบัตรเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เติมเงินไม่เป็นนะครับ มันต้องเติมเงินเอาไว้นะครับ ใครที่อยากใช้ให้มันเป็น Unlimited นะครับ ก็คือมันจะปลดล็อก tier 1ให้เราแบบนี้ มันก็จะใช้ได้ไม่จำกัด ก็ตามจำนวนเงินที่เราเติมไว้ อย่างเช่นเราเติมไว้ 400 บาทขั้นต่ำนะครับ ก็ใช้ได้อย่างต่ำก็เป็นหลายร้อยวันนะครับ อยู่ที่ว่าเรา gen เยอะขนาดไหน ใช้เรียก API ตัวเนี้ยมันจะเอาไปตัวเป็นตัวแค่สร้างบทพูดให้เราเฉยๆนะครับ สร้างข้อความบทพูด สร้างข้อความแคปชั่น สร้างแฮชแท็กเฉยๆ มันก็ใช้ไม่เยอะนะครับต่อวัน ก็เฉลี่ยอยู่ที่วันละ 1 บาทนะครับ ถ้าใช้แบบทั้ง 15 วิ 8 วิปนๆกันนะครับ แบบทั้งวันก็ประมาณวันละ 1 บาท 2 บาท ไม่เกินนี้หรอกครับ เพราะว่าแต่ก่อนอะตอน test แบบวันละ 8 วิแบบทั้งวันมันไม่ถึง 1 บาทครับ แต่อันนี้มันมีเพิ่ม 15 วิขึ้นมาก็บทพูดอาจจะยาวขึ้น ถ้าใครใช้ 15 วิก็อาจจะวันละ 1-2 บาทประมาณนี้ครับ ไม่เกินนี้ ก่อนอื่นเลยเราสร้างโปรเจกต์แบบนี้ขึ้นมาแล้ว 1 โปรเจกต์เนาะ อันนี้ของผมมันมีเยอะก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ ใครที่มี 1 โปรเจกต์แล้วตอนนี้ยังเป็น free tier อยู่นะครับ ก็ให้เน้นแล้วยังไม่ขึ้น Activate นะ ยังให้เป็น Setup Billing อยู่ แสดงว่าคุณจะต้องไปเติมตังก่อนนะครับ หรือต้องไปผูกบัตรก่อนนั่นเอง เราไปกดไปที่ View Billing เลย เพราะว่าต้องบอกอย่างนี้นะครับ ใครที่ผูกบัตรแล้วเป็น Activate แล้วอะบางทีก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ ต้องไปเติมตังค์ด้วยนะโอเค เราอยากเติมอยากผูกเข้าโปรเจกต์ไหน เราดูชื่อโปรเจกต์ที่เราสร้างนะครับเนี่ย อย่างของผมมันมีหลายชื่อโปรเจกต์มากเลยเห็นไหม แต่ส่วนใหญ่ผมจะผูกไว้ทุกโปรเจกต์กันแหละแต่สำหรับใครที่มีแค่โปรเจกต์เดียวก็ดูชื่อโปรเจกต์แล้วก็ไปผูกนะครับนี่ คลิกเข้าไปตรงนี้ก็ได้ครับ View Billing ตรงนี้ครับ ขวามือนะครับ คลิกเข้าไปแล้วกดไปที่ตรงเนี้ย Open Cloud Console นะครับ กดเข้าไปเลย มันจะเด้งมาหน้านี้ให้สังเกตมุมซ้ายบนเห็นไหมครับเป็นชื่อโปรเจกต์เรานะ ต้องเชื่อมโยงกันถูกต้องเนี่ยกับชื่อโปรเจกต์ที่เราเข้ามานะครับ Prompt D Academy อันนี้โอเค เราก็ไปที่ go to link billing ตรงนี้เลยครับ account ถ้ามันขึ้นแจ้งเตือนให้ทำนู่นทำนี่นะครับ กดเข้ามาในนี้ไม่ได้อะเราก็ไปทำก่อนนะ อย่างเช่น บางคนขึ้นว่าให้คุณไปยืนยัน 2FA ก่อน คุณก็กดตามไปครับ แล้วมันจะมีให้กดยืนยัน 2FA ข้างล่างอะครับ ปุ่มสีฟ้าๆก็กดยืนยันไปแค่นั้นเลย ไม่ได้ทำอะไรมากแค่กดยืนยันเฉยๆแล้วมันก็จะปลดล็อกให้ หรือใครที่มีแท็บตรงเนี้ยแท็บข้างบนนะครับ ขึ้นให้ทำอะไร make a payment ต่างๆ เรากดเข้าไปเลยครับ กดเข้าไปมันจะพาไปหน้าเติมเงินพาไปหน้าปลดล็อกอะไรต่างๆ แต่ถ้าใครไม่ขึ้นอะไรเลยก็ทำตามผมแบบนี้อ่ะพอคลิกเข้ามาหน้านี้แล้วให้กดไปที่ payment overview นะครับ ตรงนี้ คลิกเข้าไปเลย หน้านี้จะเป็นหน้าชำระเงินของเราครับ ซึ่งผมอาจจะสอนแล้วมันไม่เหมือนหน้าต่างของพวกคุณ เพราะว่าผมอะมันไม่มีอะไรขึ้นมาแบบให้ทำนู่นทำนี่แล้วเนาะแต่ถ้าใครยังไม่ได้ทำก็ทำตามกดตามมันไปก่อน มันจะมีขึ้นแจ้งเตือนบริเวณเนี้ยแถบเนี้ยอะไรก็ตามสีแดงๆสีอะไรก็กดตามมันไปเลยครับ ถ้ามันเป็นเกี่ยวกับเติมเงินมันจะให้กด Pay now payment อะไรต่างๆเราก็กดเข้าไปหรือเป็นการ activate upgrade อะไรอย่างเงี้ยเรากดไปได้เลยครับ กดไปให้มันยืนยันเรียบร้อยนะครับอ่ะหน้านี้เป็นหน้าต่าง ถ้าติดลบนะครับ คือเรามีเงินนะจำไว้นะครับใน Gemini จะแปลกๆหน่อย ถ้าเป็นเครื่องหมายติดลบแบบเนี้ยคือเรามีเงินอยู่ แต่ถ้าเป็นเครื่องหมายที่ไม่มีติดลบอะแสดงว่าเราติดเงินมันนะครับ มันจะใช้ไม่ได้ ถ้าเราติดเงินมันนะ แนะนำให้เราเติมเงินก็กด make a payment ตรงนี้ไปได้เลยใครเติมเงินไปแล้วไม่อยากใช้เนี่ยมันสามารถขอคืนเงินตรงนี้ได้นะเนี่ย request a refund ได้แล้วก็ผมแนะนำให้ใช้บัตร True Money Mastercard ที่มันอยู่ใน True Wallet นะครับ แล้วก็ต้องเป็นบัตรใบที่ 2 เท่านั้นนะ ใบขวามือที่มันมีมุมขวาบนนะครับ เขียนว่าคืนเงิน 3%นะครับ ต้องเป็นบัตรใบนั้นนะจำไว้ให้ดี True Money Wallet มันจะมี 2 แบบนะครับ บัตรในแอปมันอะเราลองเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาดู มันจะมีบัตรใบที่ 2 แล้วเปิดบัตรใบที่ 2 มาใช้นะครับ ไอ้บัตรที่มีมุมขวามือบนของบัตรมันจะเขียนว่าคืนเงิน 3%อ่ะไอ้บัตรใบนั้นละเติมเข้าได้นี่ผมก็ใช้ True Wallet นั้นเนี่ย ก็เติมเราก็กดพอเราเติมเงินตรงเนี้ยครับ กด make a payment เข้าไปนะครับ กดตรงนี้เลย แล้วมันจะให้เรา change บัตรตรงเนี้ย ถ้าเราใช้บัตรไหนอยากใช้บัตรไหนเติมกดได้เลย หรือถ้าเราอยากเพิ่มบัตรใหม่เปลี่ยนบัตรกด change ครับเนี่ย เรากด change แล้วก็กด add a credit debit card ตรงนี้ก็ add เป็น True Wallet ที่เราต้องการเข้าไปได้เลย กด add เนี่ย มันก็จะให้กรอกหมายเลขบัตรอะไรต่างๆ ก็กรอกไปได้เลยครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเรากรอกเสร็จเราก็เลือกบัตรที่เราจะเติมเงินเนาะ ก็เลือกใบมัน อย่าลืมเติมเงินเข้า True Wallet ไว้นะครับ ก็ประมาณ 420 บาทเติมไว้รวมค่าธรรมเนียม แล้วเราก็กดตรงเนี้ยเลือกเป็น 400 หรือใครข้างบนเป็น 400 อยู่แล้วอ่ะ ก็กดเลือก 400 ได้เลย แล้วก็กดเติมได้เลยนะครับ continue ได้เลย แล้วทีนี้จะมีหลายคนงงอีกตรงที่หนึ่งนะครับ ก็คือการเอา OTP นะครับ การเอา OTP ของ True Money Wallet เอาที่ไหนใช่ไหม
เดี๋ยวอันนี้ก็พามาดูใน True Wallet นะครับ ก็ สังเกตด้านล่างนะครับ ถ้าเราใช้เนี่ยเปิดหน้า True Wallet มาเนาะแล้วเราจะเอา OTP ไปใส่ในเว็บไซต์นะครับ ให้กดไปที่รายการนะครับ ปุ่มนี้ นี่เราให้สังเกตบริเวณประวัติทำรายการ ให้ดูอันแรกสุดเลยนะครับ มันจะเป็น OTP นะ เนี่ย มันจะขึ้นแบบเนี้ย แต่ของผมไม่มีแล้ว เพราะว่ามันจะขอแค่ครั้งแรกครั้งเดียวนะครับ ครั้งต่อๆไปมันไม่ขอแล้ว ผมก็เลยเลื่อนหาไม่เจอนะ เพราะว่าผูกไว้นานมากแล้ว ครั้งแรกมันหลายเดือนแล้วนะครับ น่าจะเป็นปีแล้วด้วย ก็เลยหาไม่เจอ แต่เนี่ยมันจะขึ้นแบบเนี้ย เหมือนไอ้ตรงหัวข้อยกเลิกเนี่ยแหละ มันจะขึ้น Google อะไรสักอย่าง มีดอกจัน แล้วก็จะมีตัวเลข 6 หลัก มันจะเว้นวรรค แล้วก็มีตัวเลข 6 หลัก แล้วก็เว้นวรรค ให้เราเอาแค่ตัวเลข 6 หลักตรงนั้นนะครับ เนี่ยที่มันขึ้นตรงเนี้ย เอาไปกรอกนะครับ ในช่องที่มันขอ OTP ที่ขึ้นอยู่ในเว็บนะครับ เพราะว่าการเติมครั้งแรกอ่ะ มันจะขอแค่ครั้งเดียว ครั้งต่อๆไปมันจะไม่ขอแล้ว ถ้าเราใช้เมลเนี้ย เมลเดิมในการเติม โปรเจกต์เดิมในการเติม มันก็จะไม่ขออีกแล้วนะครับ ก็เนี่ยทำแค่นี้เลย แล้วก็เอาไปใส่ได้เลยนะครับ
ก็พอเติมเงินเสร็จเรียบร้อยแล้วอ่ะ พอเราเติมเงินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดไปที่กลับไปที่หน้า Google ตรงเนี้ย AI Studio ให้เรากลับไปที่ Get API Key อีกครั้งหนึ่งครับ แล้วทีนี้เราก็ refresh หน้านี้เลยกด refresh มันนะครับ พอเรา refresh เราเรียบร้อยแล้ว เราก็เอา key ที่มัน activate แล้วเมื่อกี้ที่เราผูกบัตรไออันแรกเนี่ยที่เรากดไปผูกบัตรแล้วกด copy มันไปเลยตรงเนี้ย copy เอาไปใส่ในบอทได้เลยนะครับ ก็เนี่ยเปิดบอทขึ้นมา แล้วเราก็อันนี้บอทผมกำลัง run auto ปักตะกร้าอยู่นะครับแป๊บนึงก็คือเราเปิดบอทขึ้นมาแล้วก็ไปที่ฟันเฟืองตั้งค่านะครับ แล้วเราก็เอาไปใส่ในช่องของ Gemini API Key ใส่ไปได้เลยครับ ใส่ที่เรา copy มาแล้วก็กดบันทึกด้วยนะ บันทึกเสร็จแล้วเราก็ไปใช้งานได้เลยครับ ทีนี้เราก็จะได้มันสมองของ Gemini มาช่วยคิดบทพูดอะไรเงี้ยมันต่างๆ มันจะได้ไม่ซ้ำบทพูดจะได้แบบไม่จำเจนะครับ ก็ใช้ได้เลย แค่นี้เลยครับผมไปลองใช้กันดูครับ